ชากี้ ชากี้ แวะกินชากีกันหน่อยพร้อมชมบรรยากาศ หลังคาบ้านนะคะ <laughs> ฝนตกค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนตั้งแต่เช้าแล้ว ข้างล่างจะมีให้เช่าชุดนะ เพียบเลยถ้าใครอยากเช่าชุดเนาะ ถ้ามีโอกาสถ้าเราทันนะเดี๋ยวเราจะเช่าชุด กินแบบ safe ๆก่อน ยังไม่มียังไม่มีอะไรลงท้อง นี่นะเราเดินเข้ามาเจอแมคโดนัลล์ เค เอฟ ซี อยู่นี่ อันนี้ทางเข้า เค เอฟ ซี เหมือน ตรงนั้นเดอะพิซซ่าปะอุ้ยเหมือนข้างบนมีที่นั่งด้วย อันนั้นเดอะพิซซ่า อันสุดท้ายสตาร์บัคหรือเปล่าเดา อุ้ยข้างบนเหมือนมีที่นั่งเลยอะมันเปิดไฟอะ อืมสตาร์บัค อันนี้ก็เป็นไชน่าเหมือนกันอ๋อมีแค่ลี่เจียงแบบนี้อุ้ยแต่อันนี้น่ารัก กระติกน้ำ ดูดิอวกาศ อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ ใช้ ร้อยห้าสิบเก้าหยวน มีอันนี้ด้วยอ่ะ พัดลมสตาร์บัค ตั้งโต๊ะ这个多少呢？
两百九十八。
两百九十八อ๋อ อันนี้ ประมาณสามร้อยหยวนนะ พันห้า อ๋อ ข้างในเป็นแบบนี้ น่ารักปะ แต่เราออกอีกทางนึงอ๋อก็คือเลี้ยวมาทางนี้แหละ ที่เราต้องไป นี่โอ้ยน้ำแรงมาก เหมือนเล่นได้เลย ไม่แต่ไม่แนะนำนะคะให้เล่น มีทุเรียนมีอะไรขาย มีที่ล้างมือด้วย คือที่ล้างมือสวยมาก ดูดิ แกะสลักแบบละเอียดมากอะ เป็นหินนะเนี่ย เย็นมากตรงนี้ อุ้ยเสียวหล่นมากเลยน้อง อ้ายเสียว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  เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น อ้าวชักกี้ เจอชักกี้อีกแล้ว นี่ถ้าใครแบบว่าพักข้างในลึกๆนะ อาแปะเขารับจ้าง เอาสัมภาระใส่กระเป๋าไม่ต้องเข็น ให้เมื่อย นี่เสื้อคลุม อันนี้น่ารัก สิบสี่หยวน ถูก ถูกลงห้าบาท เดินเข้ามาอีกลึกหน่อย วันนี้วันเสาร์ด้วยนะ คิดว่านะ ส่วนใหญ่คนที่มาลี่เจียงอ่ะจะมาเดินตรงนี้ตอนกลางคืน เพราะว่ากลางวันอ่ะเขาจะไปขึ้นมังกรหยกหรือว่าไปแชง อุ้ยนี่สวยจังเลยอ่ะ น่ารัก เราซื้อบอกว่า พวกเครื่องเงินอ่ะสว สวย แต่ก็ต้องดูดีๆ เพราะมีหลายร้าน เอาจริงป่ะ เมืองซอยอย่างเงี้ย ถึงมันจะเหมือนเหมือนกันหมดอะ อุ๊ย นี่น่ารักจัง ดูสิ ถึงมันจะเหมือนกันหมดอะ แต่เมืองเนี้ยรู้สึกว่าสวยกว่าที่อื่น อันนี้เดินเข้ามานิดนึงนะคะ สิบหยวนข้างนอกขาย สิบสอง แต่ว่ามันต่างกันยังไง หนึ่งพัน มิลลิลิตร กับ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิลิตร งั้นเอา หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วกัน เผื่อไม่พอ เอานี้ ข้างนอกขายแพงอยู่นะ นี่ร้านกาแฟปะ แวะร้านกาแฟซะหน่อย แลนด์คอฟฟี่ ข้างบนนั่งได้หรือเปล่า ไปดู ร้านสวยมากทุกคน ดูสิ เดี๋ยวพาไปดู นี่ก็คือเห็นวิวตรงนี้ด้วยนะคะ มีตรงนี้อีก ร้านนี้คือสวยมาก ว้าว โอ้เฮ้ย ที่นั่งเยอะมาก อันนี้ก็จะอีกมุมนึง กาแฟมาส่งแล้ว สั่งอันนี้ไป อันนี้ เอ่อ เอสเปรสโซ่ช็อตนะคะ แล้วก็อันนี้ hot อเมริกาโน่ ตรงข้ามนะคะ เป็นคาเฟ่แมว แอบซูมดูดีกว่า สวยมาก ไปต่อค่ะ อุ้ย ทุกคนอันเนี้ยถูกมาก สวยด้วย นี่ น่ารักไหม มาลี่เจียง ปลายเดือนมิถุนายนนะคะ ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ อยากใส่ชุดอะ อยากใส่ชุดมาก น่ารักมากเลย มีชุดเด็กให้เช่าด้วย นี่ร้านกาแฟ สวยมาก เดินไปเรื่อยนะทุกคน เย็นๆน่ะ สิบแปดองศาตอนเนี้ย พร้อมกับความแฉะ เดินแบบสุ่มๆ ไม่เห็น ไม่รู้ว่าข้างหน้ามีอะไร อุ้ยตรงนี้น่ารักจังเลย อุ้ยน้ำไหลแรงมาก บอกเลย ข้างหลังถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะทุกคน มีของร้าน มีของเล่น มีของกินด้วย นี่ร้านของเล่น น่ารักมาก ร้านนี้น่ารักมาก ทุกคนดูสิ แล้วก็มีนี่ด้วย
他那个那那边那个大间大间的，看起来舒服，看起来舒服点。
เจ้าชื่อหวังของกินเยอะมากนะคะ ข้างบนนี้ ของกินเยอะกว่าจิ๋วเฟินอีกอะ แล้วก็คือถนนเดินได้เยอะกว่า อุ้ยมีไม้ไม้ด้วย ไม้ไม้ปิ้ง อันนี้นะ โซนถ่ายรูปเยอะมากทุกคน เดี๋ยวเราตอนนี้ฝนก็ยังโปรยๆอยู่นะคะ ดูคนค่ะ เออ Iron Press Chris คือร้านก็จะคล้ายๆเดิมนะคะ แต่ว่าหลากหลาย มีเรื่อยๆ คึกคัก ไม่คึกคักแบบเบียดกันขนาดนั้นนะทุกคน คือร้านอาหารหรือโรงแรมอะทำสวยมาก นี่คือเป็นโซนอาหารนะคะ ซื้อแล้วก็มีนั่งกิน มีแมลง มีวิ วิ อุ้ยสวยมาก ทุกคน เฮ้ย ร้านข้างบนคือสวยคือดี ชั้นสองก็นั่งได้นะ โทษโทษ โอ้โห อันนี้สวยอ่ะ ขายยังไงอ่ะ ห้าหยวนเปล่าวะ เจ๊这个怎么卖呢？นี่เป็นเซตนะ สั่งยังไงก่อน อ๋ออันละสิบหยวน มีกาแฟกับช็อกโกแลต อ๋อ要一个咖啡面包。对。ข้างในมีที่นั่งด้วยทุกคน ดูสิ มีที่นั่งด้วย ได้มาแล้วนะคะ อันนี้หอมมาก อร่อย ร้อนๆ ไป เดี๋ยวไปดูกันต่อว่ามีอะไร ล้างหน้าทำผม ไม่ใช่ ชุดถอดชุดแล้วนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่โกกะเหรี่ยแล้วนะคะ อ๋อ เมื่อกี้รู้แล้วลืมอะไร ลืมร้องเพลงผมเอาแครอทมาฝาก อร่อยอ่ะ โอ๊ย เฮ้ยแตงโม ห้าหยวน นี่มีร้านแบบว่าไอ้นี่ด้วย เสื้อผ้า อันนี้คือแผ่นอะไรก็ไม่รู้ เห็นไข่เยอะมาก ตรงนี้ก็เป็นของกินอีกแล้ว อันทีนะคะ นี่ ร้านเช่าถ่ายรูปเต็มเลย ไส้กรอก อุ้ยตรงนี้สวยเหมือนกันนะ ดูดิ ได้มุมแบบนี้ เดินไปเรื่อยๆไม่มีไป นี่ Family อันนี้เหมือนความรู้สึกเหมือนใกล้จะออกแล้วมั้ง หรือเปล่านะ <laughs> ตอนนี้เดินแบบ คือคือถนนมันกว้างมากจริงๆ เดี๋ยวลองลงไปดูข้างล่างนะ เหมือนจะมีที่ถ่ายรูป ทางมันเหมือนขายซ้ำๆอ่ะ เดินไปเรื่อยๆ เพลินๆ เดินตามพี่เขาไป ใครนะสั่งของให้มาส่ง ใครสั่งอาหารในนี้นะ <laughs> โอ้ยอุ้ยสวยมาก โอ้ยสวยมาก สวยมาก ถ้าเดินเข้ามาลึกๆเลยนะ สิบหยวน ต้องลึกๆเลยนะ เพราะว่าตอนนี้บอกไม่ได้เลยว่าอยู่ตรงไหนของในนี้ ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดเลย เขาเรียกว่าลี่เจียงโอทาวเนาะ วินี่ร้านเครื่องประดับอีกแล้ว สวยมาก อันนี้ใช่สร้อยปะไม่ใช่ มีเครื่องหนังด้วย ตรงนี้ก็ แล้วเมื่อกี้เราออกใหม่ทางนะ แล้วเราก็เข้าอีกทางนึง คือเดินแบบ คือวันนี้ได้ได้ประมาณสิบโลได้อะ เอาจริง เยอะมาก มีที่ให้เดินเยอะมาก เนี่ยเห็นปะที่บอกทุกคนว่าร้านเยอะจริงๆ ร้านเช่าชุดอะไม่ต้องซีเรียสเลยว่ามาแล้วจะไม่เจอ แต่ว่าแค่เอาตรงปะเข้าใจว่าทุกคนอะบางทีมันไม่มีคนเข้าอะเราก็ไม่กล้าเข้าไม่กล้าถามกลัวเขาโกงอะเนาะแล้วพูดภาษากันไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยวิสวย ตรงนี้มีอ่างล้างมือด้วย แล้วก็มีที่ฝากกระเป๋าเดินทาง เดี๋ยวไปดูกันว่าที่ฝากกระเป๋าเท่าไหร่เนาะ ใช้ยังไงก่อน คิดว่าทัชหน้าจอนะ ไม่ทัน หรือว่าเต็ม เดี๋ยวอ่านก่อนอ่ะ นี่เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามสิบห้า หยวน เล็กใหญ่เท่ากันหมด แล้วก็อันเนี้ยไม่ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไร เพื่อนๆลอง เอ่อ เดี๋ยวเราจะค้างไว้ให้นะคะ แล้วเพื่อนๆแคปไป translate ดูนะ นี่โรงแรม มีที่นั่งด้วย โรงแรมเนี้ย ตรงนี้เงียบอะ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ถ่ายรูปได้ทั้งวัน ใครชอบถ่ายรูปแนะนำมาก นี่เราเข้าไปวงกตอีกแล้วนะ ดูน้องดิ ดูน้องมอง ดูน้องมองคนส่งดิ ฉันไม่หลบจ้า ทุกคนตอนนี้เรากำลังหลงทางอยู่ในนี้นะ เรากำลังจะเดินไปที่เที่ยวทุกคนดู ดูดิ ดูที่เราเดิน คือนี่คือเมืองทั้งหมด โอ้ my god แล้วคือเราต้องกลับไปตรงนี้ คิดว่าตรงเมื่อกี้เนี้ยที่เราถ่ายรูป โอ้ยอยากเข้าห้องน้ำแล้วก็หิวข้าว ทุกคนสิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือตอนนี้นะคะ ทุกคนดูท้องฟ้า นี่คือเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ท้องฟ้าสดใสมาก ฟ้าสว่างมาก สวยมากเลยอ่ะ สวยทุกมุม นี่ก็สวย เนี่ยมีร้านอาหาร รอลูกพี่มาก่อน อันนี้คือรถขยะนะคะ ผืนละยี่สิบ ห้าผืนร้อย นี่คือห้องน้ำนะคะ คนเยอะมากทุกคน ข้างในมีทั้งนั่งยอง แล้วก็นี่คือหน้าห้องน้ำนะคะ ขออนุญาตไม่ถ่ายนะคะ รอบนี้มันเกินไป ส่วนใหญ่นะคะ ห้องน้ำก็จะอยู่ในซอย มันจะเป็นสัญลักษณ์ มันจะเป็นสัญลักษณ์แบบเนี้ย ถ้าเจอตรงเนี้ยแปลว่าห้องน้ำอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ ตอนนี้เราอยู่ชงเหรินอาเล่นะคะ ไปต่อ นี่อูอี้สตรีท หวังจืด กลับไปที่เดิม สแควร์ ไป ตรงไปดีกว่า นี่มีเนื้อขายด้วย ตอนเย็นๆคนเยอะมาก อันนี้เวิร์กช็อปสวยอะ น่ารักดี กลางคืนคลึกครื้นมากๆ คนเยอะมากเลยค่ะ คลึกครื้นมากๆทุกคน บรรยากาศคลึกครื้นมากๆนะคะ ตอนคืนสนุกสนานมาก นี่เป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะคะ ฟ้ายังสว่างอยู่ขนาดนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าศูนย์อาหารมีอะไรกินบ้างตอนนี้อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ นั่งทานได้ซื้อมาแล้วก็นั่งทานกันเนาะ มีกุ้งเคฟิชเนาะ ไปดู สวยมาก ร้านขนมเปี๊ยะร้านเนี้ยดูคนเยอะมากนะ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวลองต่อตามร้านที่คนเยอะนะคะ คิดตังตรงนี้นะ น่ารักไหม ข้างในใส่กล่องน่ารักมากเลย ทั้งหมดสามสิบกว่าหยวนน่ะ สามสิบห้า ร้อยกว่าบาท แต่จริงๆตรงเนี้ยมีของขายเยอะมาก อุ้ยหนักมาก แยม หยุนหนาน ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ square นะคะ ที่จะเป็นแบบเหมือนผับบาร์อะไรเงี้ย ให้นั่ง chill ฟังเขาร้องเพลงอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปหาข้าวกินดีกว่าโอ้ยบาร์บาร์บาร์มีลอยกระทงด้วยค่ะ อันนี้ลอยกระทง ดูสิ ลอยกระทง หน้าผับ ไปค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มนะคะ ลุยกันต่อค่ะ ตามล่าหา นี่อะไรอ่ะ มะเขือผัดเหรอ โอ้พื้นมันชันมากเลยทุกคน พื้นมันชันมาก กำลังรอซื้ออันนี้กันอยู่นะ เป็นอาหารจีนมื้อแรกนะคะ ที่ได้กินตั้งแต่มาถึงนะคะ ตอนแรกเราก็ไปกินเอ่อ แมคโดนัลล์เอยฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย นี่คืออาหารจีนมื้อแรก นี่ play safe นะ กินอย่างอื่นไม่ค่อยเป็น มาม่า โอเคอยู่ ใช้ได้ ไม่แย่ นี่กระดูกหมู กระดูกหมู หยุนหนาน เปรี้ยวหวาน เขาบอกว่ามาที่หยุนหนาน เขาบอกมาที่หยุนหนานต้องกินผัดกระดูกหมูจริงหรือเปล่า ใครใครตัวจริงนะคะ บอกด้วย คนขับรถเขาแนะนำ อร่อยอืมกระดูกหมูเค็มอ่ะ หอม ขอตัวกินก่อนนะ